อะไร แม่อะไรแม่จะอะไร นี่ไง
สิ่งหนึ่งพระรัศมี สิ่ง
ศิลปะ
ศิลปะ เชียงแสน
ไม่ใช่ศิลปะเชียงแสนปางมารวิชัย
ปางมารวิชัย แต่ว่าพุทธลักษณะ จะมีสามสิ่งในองค์ด้วยกัน
อืม
สิ่งหนึ่งพระรัศมี
อันนี้คือสิ่ง
นี่สิ่งหนึ่งสองสามในองค์เดียวกันเลย
อันนี้สิ่งหนึ่งหนึ่งสองสามอันนี้องค์เดียวกัน
สิ่งหนึ่งอยู่บนนี่เนาะ
อ๋อโอเคเนาะโอเค
เก่ง เก่ง สิ่งหนึ่งสิ่งสองฐานหลวงพ่อเป็นฐานเขียง สิ่งสองสิ่ง
การเขียน
เป็นเขียงแบบเขียงเลยบ่มีลวดลายบ่มีดอกบัว
อ๋อ อ๋อ
สักอย่าง
ไปสาม
แต่ว่า แล้วก็สิ่งสามนั่นคือสังฆาทิยาว
อ๋อ
ศิลปะ โยนกเอียง เจริญพรอาตมาภาพพระครูประยุทธ์ศีลสุนทรเจ้าวาดวัดศรีบุญชุมเจ้าคณะตำบลศรีถ้อย อันนี้จะมา นำเสนอเกี่ยวกับประวัติหลวงพ่อพระเจ้าทองสำริด ซึ่งมีหน้าตัก ประมาณ80เซนและก็สูงรวมฐาน106เซนติเมตร ประดิษฐานณวัดศรีบุญชุมแห่งนี้เดิมทีหลวงพ่อพระเจ้าทองสำริดนั้นจะอยู่ที่ วัด ดวงดี วัดดวงดีในปัจจุบันคือวัดพระธาตุมุมเมืองเป็นวัด รกร้าง แล้วก็ขาดคนดูแล หลังจากนั้นมีพ่อเฒ่ามิ่งพาชนน ได้ไปอัญเชิญมาประดิษฐาน ที่วัดศรีบุญชุมแห่งนี้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ อาจจะมีประเพณี ในการส่งน้ำพระเจ้าทองสำริด ช่วงประมาณวันที่ เดือนกุมภาหรือว่ามีนาหรือว่าประเพณีเดือนหกเป่ง สืบต่อกันมา ในด้านพุทธคุณนั่น หลวงพ่อพระเจ้าทองสำริดนั้น จะมีคนมาขอพรหลวงพ่อ เช่นไปสอบข้าราชการ ครู ตำรวจ ทหาร หรือว่าสอบเข้าโรงเรียน หรือว่าขอเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนวิทยาฐานะ เป็นต้น นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ทำให้ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนั้นได้เดินทางมากราบไหว้ สิ่ง ที่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นำมาถวายเมื่อผลสำเร็จคือไข่ 99 ลูก พร้อมทั้ง น้ำพริก ปลานึ่งนี่นะ น้ำพริกปลานึ่ง น้ำพริกปลานึ่งแบบภาคเหนือเฮาเนี่ยนะ ใส่ถาด มาถวาย ณ อุโบสถของเฮานี่นะ แล้วก็ในวัดศรีบุญชุมนั้นจะเป็นวัดที่ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีกฎเกณฑ์ ไม่มี จะต้องมีรายจ่ายอย่างทุกอย่างขึ้นอยู่ตามกำลัง เพราะว่าทุกคนมีศรัทธาอยู่แล้วมาวัดศรีบุญชุม ทำพิธีอย่างต่างๆ ทำพิธีนอนโลงศพ ทำพิธีสืบชะตา ถวายสังฆทาน ไม่มีขั้นต่ำ ไม่มีข้อแม้ ตามกำลัง ขอเจริญพร